สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาอยู่กับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แอล ซี Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ สระถมสระครับ สระกลางสวนไปถมสระข้างหลังโน้นนะครับ สระเก่า โอ้ดวลกันตัวต่อตัวเลยครับนี่ ซีรีส์ครับ โอ้ เจ้า นี่ครับไปเทครึ่งหนึ่งกลับมาอีกครึ่งหนึ่ง ดินเหนียวครับติดกระบะมากเลย จี โอ แปด อี ครับ คันนี้นี่ของอูชายใหญ่แน่นอนเลยครับนี่ คันนี้นี่ต่อจากอู่ชายใหญ่นะครับนี่ เครื่อง เจ โอ แปด ซี ครับ เอ้ย แปด อี ครับ นี่ครับของชายใหญ่นี่สังเกตง่ายๆเลยครับนี่กระบอกดำนะครับ บอกดำหกตันนะครับ แกนใหญ่ คันนี้นี่เพิ่งเอามานะครับ น่าจะประมาณได้เดือนกว่าๆนี่แหละ โอ้งานนี้นี่แย่เลยครับนี่ เหนื่อยครับติดกระบะ ถ้าแซะเองนี่โอ้เหนื่อยเหนื่อยแน่แหละ <laughs> แต่ถ้าให้แมคโครเกาให้ก็เสี่ยงพื้นทะลุนะครับ แต่ถ้าใจเย็นนี่ แซะไปเรื่อยๆก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าคนขับใจร้อนนี่โอ้ยแย่เลยครับ นี่เท่าแก่ขับเองครับนี่เสียหัวครับ หรือว่าในหัวในหัว <laughs> เสียหัวครับมาจาก นู่นแหละโซนทางหินลาดนะครับ มาหากินอยู่แถวสายตรีนะครับ น้ำนี่ใสมากเลยครับน้ำ นี่ครับ คันนี้นี่แกะกล่องมาเลยนะครับนี่คันนี้ อาจจะได้ประมาณเกือบสองปีแล้วแหละ อ้าย วิ่งคันเดียวนะครับนี่รถดำคันเดียว โอ้ น้ำนี่ใสยิ่งกว่าสระว่ายน้ำอีกครับ เปียกๆนี่เอาขึ้นมาตากไว้ก่อนครับ โอ้ลมแรงมากครับ เข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วครับนี่ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านช่วยดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ปกตินี่จะวิ่งอยู่สองสามคันนะครับ วันนี้นี่หายเงียบเลย วันหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่าห้าหกสิบเที่ยวนะครับนี่คันเดียวนี่ สังเกตดูครับหน้าฝนนี่ถอดกันชนออกเกือบทุกคันนะครับถ้ากันชนต่ำนะครับ เอาไว้ไม่ได้ครับพังหมด คันนี้นี่ เหมาะกับท่านใดที่ไม่ชอบฉูดฉาดนะครับนี่ จะเป็นสีเรียบๆนะครับพื้นๆถือว่าสวยครับ ท่านใดที่ชอบสไตล์นี้นี่ถือว่าสวยสวยครับ นี่ไม่ค่อยฉูดฉาดนะครับ ไป คันนี้นี่เจ้าของน่าจะไม่ได้ขับเองนะครับ เพราะว่าเจ้าของนี่ทำงานนะครับทำงานน่าจะทำงานสำนักงานเทศบาลนะครับ น่าจะจ้างคนขับหรือเปล่า โอ้ดูน้ำครับ ใสมากครับ ออกเป็นสีฟ้าเลยนะครับ ฟ้าน้ำทะเลเลยครับนี่ใสยิ่งกว่าน้ำทะเลนะครับนี่ โอ้โซนนี้สุดยอดเลยครับ นี่ถ้าทำเป็นน้ำดื่มนี่โอ้สุดยอดเลยครับ เอามากรองทำเป็นน้ำดื่ม ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ